ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inspire Channel ช่อง YouTube ให้ความรู้โรคกระดูกสันหลังกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนความให้ความรู้จักกับตัวการฉีดซีเมนต์เข้ากระดูกสันหลังนะฮะ การฉีดซีเมนต์เข้ากระดูกสันหลังเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ซีเมนต์ที่ใช้เนี่ยเป็นตัวเดียวกับซีเมนต์ที่ใช้สร้างบ้านหรือเปล่านะฮะ จริงๆไม่ใช่นะครับ เป็นซีเมนต์คนละแบบกันนะครับ ซีเมนต์ตัวนี้เป็นซีเมนต์ที่ออกแบบมาสำหรับ เนื้อเยื่อคนโดยเฉพาะเลยนะครับจะใช้ในโรคไหนนะครับ มีความรุนแรงแค่ไหน อันตรายขนาดไหน ปลอดภัยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันนะครับ ครับสำหรับการฉีดซีเมนต์เข้ากระดูกสันหลังเนี่ยน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับ ปัจจุบันก็เริ่มมีการพูดถึงตัวนี้ขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ใช้รักษาโรคอะไรได้บ้างสำหรับตัวนี้นะครับ การฉีดซีเมนต์เนี่ยไม่ใช่ว่ารักษาโรคกระดูกสันหลังได้ทุกอันนะฮะ จะรักษาได้ค่อนข้างจำกัดอยู่เหมือนกันนะครับ ใช้ได้เฉพาะกรณีกระดูกสันหลังหักยุบเท่านั้น นะครับ กระดูกสันหลังหักยุบเท่านั้นนะครับ บางคนก็จะเข้าใจผิดว่ากระดูกสันหลังเสื่อมกดทับเส้นประสาทนะครับ หมอนรองกระดูกเนี่ยฉีดซีเมนต์ได้ไหมนะครับ มีคนมาถามผมเยอะเหมือนกันนะครับ ต้องบอกเลยนะว่าสองโรคนี้นะครับ กระดูกสันหลังเสื่อมกดทับเส้นประสาท หมอนรองกระดูกเคลื่อนกดทับเส้นประสาทไม่สามารถรักษาด้วยการฉีดซีเมนต์ได้นะครับ ทีนี้กระดูกสันหลังหักยุบเนี่ยเกิดได้จากสาเหตุอะไรได้บ้างนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยจะเจอโรคนี้ได้บ่อยขึ้นนะครับ เพราะว่าโรคนี้เนี่ยจะเจอบ่อยๆในสองกรณีนะครับ อันที่หนึ่งเลยก็คือเกิดจากกระดูกสันหลังมีการ พรุนนะครับ ซึ่งอันนี้จะเจอในคนที่สูงอายุ โดยเฉพาะในผู้หญิงวัยสูงอายุหมดประจำเดือนไปแล้วนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดภาวะกระดูกสันหลังหักยุบจากภาวะกระดูกพรุนมากที่สุดนะครับ ซึ่งโรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่เหมาะในการฉีดซีเมนต์มากที่สุดเลยนะครับ อันที่สองที่ทำให้เกิดกระดูกสันหลังหักยุบได้นะครับ อันนี้เจอน้อยกว่านะ แต่ว่าก็เป็นสาเหตุที่สำคัญก็คืออาจจะเกิดจากตัวเนื้องอกนะครับลามมาที่กระดูกสันหลังนะครับ ซึ่งสองสาเหตุนี้เนี่ยก็สามารถรักษาด้วยการฉีดซีเมนต์ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ต้องปรึกษาคุณหมอหน่อยนึงนะฮะว่าเหมาะสมในการฉีดหรือเปล่านะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นกระดูกสันหลังหักยุบนะครับ แนวทางในการรักษามีอะไรบ้างนะครับ จริงๆไม่ใช่ว่าฉีดซีเมนต์ได้ทุกรายนะ บางรายเนี่ยก็ต้องรักษาวิธีอื่นๆนะครับ ซึ่งมีตั้งแต่รุนแรงน้อยกว่าจนถึงรุนแรงมากกว่าการฉีดซีเมนต์นะครับ ทางเลือกมีตั้งแต่น้อยที่สุดก็คือการทานยานะครับ หรือว่าการใส่ตัวเสื้อเกราะเพื่อป้องกันการหักยุบเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งจะใช้ในกรณีที่เป็นไม่เยอะนะครับ หักยุบไม่มากยังไม่มีการกดทับเส้นประสาทนะครับ ส่วนกรณีที่เป็นรุนแรงมากขึ้นนะครับ เช่นทานยามาพักหนึ่งแล้ว หรือว่าปวดหลังรุนแรงนะครับ แต่ว่ายังไม่มีอาการของการกดทับเส้นประสาทเช่นกันนะ ก็การฉีดซีเมนต์เนี่ยก็จะเป็นทางเลือกในกลุ่มนี้นะครับ แต่ในรายที่เป็นรุนแรง เช่นกระดูกยุบอย่างมากเลยนะครับ หรือว่ามีอาการของทางเส้นประสาท เช่นขาอ่อนแรง ขาชานะครับ มีปัญหาในการควบคุมปัสสาวะอุจจาระนะครับในกลุ่มนี้เนี่ยก็อาจจะรุนแรงถึงขั้นต้องผ่าตัดไม่สามารถฉีดซีเมนต์ได้นะครับ สำหรับการฉีดซีเมนต์นะครับแผลจะเป็นยังไงผ่าตัดใช้เวลานานไหมนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดฉีดซีเมนต์หนึ่งข้อนะครับ สมมติว่ามีกระดูกสันหลังยุบเป็นหนึ่งข้อนะครับจะมีแผลอยู่สองแผลเล็กๆนะครับเพราะว่าเราจะฉีดจากด้านซ้ายด้านขวานะครับแผลเล็กเนี่ยก็คือขนาดประมาณสักสามมิลสองรูนะครับเพื่อให้สามารถใส่ตัวที่เราจะฉีดซีเมนต์เข้าไปได้เท่านั้นเองนะครับ ใช้เวลาในการผ่าตัดนะครับถ้าเกิดทำหนึ่งข้อนะโดยทั่วไปประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆถึงสองชั่วโมงก็เสร็จละนะครับ ส่วนเรื่องภาวะแทรกซ้อนหรือว่าความเสี่ยงในการเกิดเนี่ย โดยทั่วไปการฉีดซีเมนต์เนี่ยถือว่าเป็นการผ่าตัดค่อนข้างเล็กนะครับแผลเล็กมากเสียเลือดค่อนข้างน้อยนะฮะ ความเสี่ยงค่อนข้างต่ำนะครับแต่ว่าเนื่องจากทำในคนไข้สูงอายุนะครับก็อาจจะมีความเสี่ยงได้บ้างนะครับความเสี่ยงในที่เกี่ยวกับเรื่องการฉีดซีเมนต์โดยตรงเลยเนี่ยที่อาจจะเกิดได้ก็คือถ้าเกิดฉีดซีเมนต์ไปแล้วอาจจะมีการรั่วของตัวซีเมนต์นะครับซึ่งบางรายก็อาจจะมีการรั่วมากดทับเส้นประสาทนะครับหรือว่ารั่วเข้าเส้นหลอดเลือดอะไรเงี้ยนะครับมีโอกาสเกิดได้นะแต่ว่าโอกาสเกิดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อ่าครับทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าฉีดซีเมนต์แล้วเนี่ยอันนี้ต้องอยู่โรงพยาบาลไหมนะครับอันนี้ต้องนอนโรงพยาบาลนะครับปกติโดยทั่วไปเนี่ย เนื่องจากถึงแม้จะแผลเล็กนะแต่ว่าเราต้องมีการใส่เครื่องมือเข้าไปในโดนเนื้อกระดูกเลยนะครับก็จะมีอาการปวดบ้างนะฮะ สำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็จะผ่าตัดโดยการใช้ดมยาสลบนะครับคนไข้จะได้ไม่เจ็บตอนระหว่างทำนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องนอนโรงพยาบาลนะครับทีนี้ระยะเวลาในการนอนโรงพยาบาลเนี่ยขึ้นกับแต่ละรายเลยนะฮะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรียบร้อยดีไม่มีภาวะแทรกซ้อนนะครับบางวันบางรายเนี่ยวันรุ่งขึ้นก็กลับบ้านได้เลยนะครับแต่บางรายก็อาจจะอยู่พักฟื้นต่อนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ไม่เกิน สองถึงสาม วันนะครับ ครับวันนี้ก็ผมให้ให้ดู วิธีการทำคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับการฉีดซีเมนต์เข้ากระดูกสันหลังนะฮะ ก็สำหรับอุปกรณ์เครื่องมือก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่จริงๆจะมีมากกว่านี้นะอันนี้เอาเฉพาะส่วนที่เป็นสำคัญมาให้ดูเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เป็นโมเดลกระดูกสันหลังนะครับอันนี้มองจากทางด้านข้างนะ อุปกรณ์ก็จะมีตัวแรกอันนี้จะเป็นตัวที่เราใช้สำหรับเจาะเข้าไปในตัวเนื้อกระดูกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวถัดไปที่ถ่างเข้าไปนะครับตัวนี้ก็เจาะเนื้อกระดูกเหมือนกันนะหลังจากที่เจาะเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะต้องใส่บอลลูนนะครับตัวนี้คือบอลลูนนะครับบอลลูนตัวนี้จะเป็นก่อนที่เราจะฉีดบอลลูนให้มันกว้างขึ้นนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นบอลลูนหลังจากที่เราฉีดให้มันกว้างขึ้นมาเป็นขนาดใหญ่ละนะฮะอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดสำหรับในการทำนะครับคร่าวๆนะ ทีนี้เวลาเราทำจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ ว่าเราทำยังไงกันบ้างนะครับ กระดูกสันหลังเนี่ยอันนี้คือมองจากด้านหลังจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะไอตัวนี้เราก็จะใส่เข้าไปนะครับที่ด้านหลังนะครับ พอใส่เข้าไปเพื่อเจาะให้มันมีรูเข้าไปในเนื้อกระดูกนะฮะสำหรับข้อที่มีการยุบนะครับหลังจากเจาะเสร็จแล้วนะฮะ อ่ามันจะมีโพรงแล้วนะครับพอมีโพรงเสร็จเราก็ใส่ตัวบอลลูนก่อนที่เราจะขยายนะครับ อ่ามันจะได้เข้าไปได้นะนี่พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะใส่ตัวบอลลูนเนี่ยไปถ่างให้ตัวเนื้อกระดูกมันกว้างขึ้นไอตัวที่มันยุบจะได้โป่งขึ้นมาใกล้เคียงกับระดับเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคการผ่าตัดคร่าวๆนะครับทีนี้ถามว่าแผลเนี่ยมันก็ประมาณสักสามมิลอย่างที่ผมกล่าวไปเนาะ เนื่องจาก วัสดุตัวที่กว้างที่สุดที่เราใส่เข้าไปเนี่ยก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ ลองเปรียบเทียบกันง่ายๆก็ได้เนาะอันนี้เป็นปากกาเมจิกแบบพื้นฐานนะ ก็จะเห็นว่าขนาดเนี่ยมันอาจจะใหญ่กว่าหัวปากกาเมจิกนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นแผลประมาณสามมิลก็สามารถผ่าตัดได้ละนะฮะ มาดูภาพอุปกรณ์กันชัดๆนะครับ อ่าตะกี้ที่ผมให้ดูตัวแรกเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวที่อ่าจะเห็นว่าปลายมันค่อนข้างแหลมนะก็ใช้สำหรับในการเจาะเข้าไปในเนื้อกระดูกก่อนนะครับ อ่าหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะตัวนี้เข้าไปถ่างเพื่อให้มันโพรงมันใหญ่ขึ้นนะเราจะสามารถใส่ตัวอุปกรณ์เข้าไปได้นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นอันที่ใหญ่ที่สุดที่เราใส่แล้วล่ะนะฮะ ตัวนี้ก็จะช่วยเจาะตัวเนื้อกระดูกให้เป็นโพรงที่ใหญ่ขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เนาะอ่ะทีนี้มาดูตัวบอลลูนกันเลยว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นบอลลูนตอนที่ยังแฟบอยู่นะครับอ่าพอเราเจาะกระดูกเป็นโพรงแล้วเนี่ยเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปในเนื้อกระดูกที่มันยุบนะฮะตอนแรกมันจะแฟบๆอย่างนี้แหละนะครับ ตอนที่ทำจริงนะพอเข้าไปตำแหน่งที่เราต้องการละเราก็จะถ่างบอลลูนขึ้นมาให้มันเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ทีนี้จะถ่างขนาดไหนขึ้นกับว่ากระดูกยุบมากน้อยแค่ไหนนะก็เดี๋ยวคุณหมอจะพิจารณากันนะครับ ก็หน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้พอเราใส่บอลลูนถ่างขึ้นมาแล้วมันก็จะเกิดโพรงที่กระดูกสันหลังเกิดขึ้นในตำแหน่งที่ยุบนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะยุบบอลลูนมาเป็นอย่างนี้เหมือนเดิม เราก็ถอดออกนะครับพอถอดออกเสร็จกระดูกมันจะมีโพรงแล้วเราก็สามารถฉีดซีเมนต์เข้าไปในโพรงที่เกิดขึ้นได้เลยนะครับ ก็สำหรับการฉีดซีเมนต์นะครับก็วันนี้ได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ใช้ทำอะไรบ้างนะครับอ่ะทีนี้มาดูกันว่าฉีดซีเมนต์เนี่ย มันช่วยเราได้ยังไงบ้างนะครับสำหรับคนไข้ที่มีกระดูกสันหลังหักยุบนะในกรณีที่ปวดหลังเยอะๆนะครับเท่าที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากฉีดซีเมนต์ไปแล้วเนี่ยอาการที่มักจะดีขึ้นมากที่สุดเลยก็คืออาการปวดหลังนะครับ ส่วนใหญ่หน้าที่ผมฉีดมาเนี่ยพอฉีดปุ๊บ หลังจากฉีดพอตื่นมาปุ๊บเนี่ยอาการปวดหลังเขาก็จะดีขึ้นทันทีเกือบทุกเคสนะฮะอันนี้เท่าที่ผ่านมานะ ในกรณีที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรนะครับก็จะช่วยทำให้สามารถลุกนั่งลุกอะไรได้ดีกว่าเดิมนะครับเพราะว่าคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยหลังจากที่กระดูกยุบไปแล้วเนี่ยจะปวดหลังเยอะลุกไม่ค่อยไหวหรอกนะฮะพอฉีดซีเมนต์ปุ๊บความแข็งแรงมันจะกลับขึ้นมาเลยนะครับทำให้สามารถลุกนั่งลุกอะไรได้ดีขึ้นนะครับ อ่าครับก็สุดท้ายนะครับถ้าเกิดคิดว่าคลิปลักษณะนี้เนี่ยมีประโยชน์นะครับก็สามารถกดไลค์นะครับกดแชร์ชวนเพื่อนเข้ามาอ่านมาดูกันนะครับหรือว่ากด Subscribe เพื่อติดตามช่องของเราได้นะครับหรือว่าบางคนถ้าคิดว่ามีคลิปไหนที่อยากจะให้ทาง Inspire Channel เนี่ยจัดทำขึ้นมาเป็นความรู้นะครับก็สามารถส่งข้อความนะครับมาทางด้านล่างได้เลยนะครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ